กองทัพบกชี้แจงนะคะการนำผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่ช่องจอมอยู่ในเขตไทยเท่านั้นค่ะยืนยันไทยปฏิบัติตามข้อตกลงในถ้อยแถลงร่วมทุกประการ พลตรีวินธัย สุวารีโฆษกกองทัพบกออกมาชี้แจงกรณีกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของกัมพูชายื่นเอกสารประท้วงต่อประเทศไทยเมื่อวานนี้ถึงการลงพื้นที่โอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยของคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา กองทัพบกยืนยันนะคะว่าคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยได้เดินทางไปในพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์จริงเพื่อติดตามสถานการณ์และตรวจสอบความมั่นคงในพื้นที่ตามชายแดนตามปกติแต่ไม่ได้เดินทางไปยังพื้นที่ควบคุมของฝ่ายไทยบางพื้นที่รวมถึงพื้นที่อำเภอโอเสม็ดตามที่กัมพูชากล่าวอ้างย้ำว่าฝ่ายไทยปฏิบัติตามข้อตกลงในถ้อยแถลงร่วมทุกประการพร้อมเรียกร้องให้กัมพูชาตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านป้องกันการเพิ่มความขัดแย้งในพื้นที่โดยไม่จำเป็น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ